บ้านป๊อกปิยธิดา เป็นนักแสดงสาวมากฝีมือที่ยังเป๊ะไม่เปลี่ยนสำหรับสาวป๊อกปิยธิดาที่หลังจากแต่งงานและใช้ชีวิตคู่กับสามีหนุ่มตั๊ดนภัสรัน ความรักของทั้งสองก็ยังคงสวีทหวานไม่เปลี่ยน ถึงแม้ว่าทั้งสองจะไม่มีลูกเข้ามาเติมเต็ม แต่ป๊อกและตั๊กก็ยังคงแฮปปี้กับชีวิตดี และวันนี้เราจะพาทุกคนมาส่องบ้านของสาวป๊อกพร้อมกับประวัติของเธอกันค่ะ โดยป๊อกเริ่มเข้าวงการจากการเล่นเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอของนักร้องหนุ่มมอสปฏิภาณในเพลงกับกลอก จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เธอได้เล่นละครเรื่องตลอนทัวร์ทางช่อง ห้า จนทำให้ป๊อกโด่งดังและเป็นที่รู้จักจากละครเรื่องธรณีนี้ใครครองในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และมีผลงานตามมาอีกมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือภาพยนตร์เรื่องรัตดาแลนด์ แสดงคู่กับก้องนูโวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางด้านงานละครป๊อกยังมีผลงานละครที่สร้างชื่อเรื่องจากละครวัยรุ่นเรื่องซึมน้อยหน่อยกระร่อนมากมาย ซึ่งแสดงคู่กับจ๊อบและละครทางช่องสาม นอกจากนี้เธอก็ยังได้รับรางวัลชมเชยนักแสดงหญิง Asian Television Award สองพันแปด จากละครเรื่องหนังทาส และได้รับการตอบรับอย่างดีจากบทดรวิกันดาจากละครเรื่องเมียหลวง โดยให้ตำแหน่งนักแสดงบทเมียหลวงแห่งชาติด้วย